สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพีคในช่อง The Peak อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่ในช่วงของมันต้องรีวิว คลิปนี้นะคะถือว่าเป็น อี พี ที่สามเลยนะคะสำหรับการรีวิวแล้วก็ทดลองผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Vida นะคะทุกคนในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงคอลลาเจนตัวนี้เลยค่ะ หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นน้องกันไปแล้วเนาะเพราะว่าน้องเนี่ยคือขายมานานมากๆนะคะ ถือว่าเป็นตำนานของคอลลาเจนเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญนะคะขายดีอันดับหนึ่งเลยนะคะ ในวสันต์ด้วยค่ะทุกคนตอกย้ำเชื่อมั่นไว้ใจมากๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปรีวิวคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิววิซีแล้วก็กูต้าแม็กนะคะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยค่ะ สามารถไปดูกันได้เลยนะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในส่วนของคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวนะคะ ทุกคนต้องดูให้จบเลยนะแม่ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ พีคได้ทำการทดลองมาเป็นระยะเวลา สาม สัปดาห์ค่ะทุกคน ทานบ้างไม่ทานบ้างนะคะ แต่ช่วงแรกนะคะ ทุกคนคืออาทิตย์แรกอะพีคทานทุกวันเลยนะคะ แต่พอเข้า สองสาม อาทิตย์หลังนะคะ ก็มีลืมบ้างนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็แบบว่าลืมทานวันหนึ่งบ้าง ลืมทานสองวันบ้างนะคะ ทุกคน แต่ผลลัพธ์ดีมาก ก่อนจะพูดถึงผลลัพธ์เรามาดูส่วนผสมหลักๆของเขากันก่อน คือเยอะมากแม่เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะทุกคนส่วนผสมหลักของเขาคือเยอะมาก แต่จะพูดให้ฟังแบบคร่าวๆเลยนะคะ ในส่วนผสมของเขานะคะ ก็จะมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ คอลลาเจนเปปไทด์นะคะ และก็โคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นส่วนผสมพรีเมียมนะคะ ที่มาจากญี่ปุ่นเลยนะคะทุกคน และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เขามีสารสกัดจากผลไม้นะคะ ถึง สิบสี่ ชนิดค่ะทุกคน อย่างที่เคยบอกไปนะคะ ว่าทางแบรนด์ Vida เนี่ย เขาจะเน้นในเรื่องของการที่แบบว่าใช้ส่วนผสมที่มาจากธรรมชาตินะคะทุกคน เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคอย่างเรานะคะ แบบว่าสามารถทานได้เป็นระยะเวลานานๆ คุณสมบัติของคอลลาเจนตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการดูแลผิวแบบโดยตรงเลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของการแบบว่าเครียดบ่อยนะคะ พักผ่อนน้อยอะไรอย่างนี้นะคะ รู้สึกว่าหน้าของเราเนี่ยจะมีความแบบแก่ลงอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถทานตัวนี้ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการดูแลผิว ปรับผิวของเรานะคะ ให้ดูมีความอ่อนเยาว์ขึ้น อ่อนเยาว์ยังไงก็คือว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยของเราได้ด้วยนะคะ ทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มนะคะ แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ใครที่ทานไปนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยจะมีความอิ่มฟูนะคะ ทุกคน ในส่วนของวิธีการทานนะคะ ก็คือง่ายมากๆนะคะ ใครที่แบบว่าเร่งด่วนอยากดูแลผิวแบบขั้นสุดอะเอออะไรแบบนี้นะคะ ทานไปเลยจ้ะสี่เม็ดนะคะ แบ่งเป็นก่อนนอนสองนะคะ แล้วก็ตอนเช้าสองค่ะทุกคน แต่ถ้าใครที่ไม่รีบแบบพีคนะคะ พีคอะทานแค่วันละสองเม็ดก่อนนอนนะคะ จะเป็นการบำรุงผิวแบบเรื่อยๆชิวๆค่ะทุกคนไม่ต้องรีบมากอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าทานตัวนี้ไม่ค่อยได้รู้สึกว่าเม็ดของเขานะคะ มันใหญ่มากนะคะ พีคมีอีกตัวหนึ่งค่ะที่อยากจะแนะนำก็คือคอลลาเจนตัวนี้เลยค่ะทุกคนนี่ ตัวนี้นะคะเขาก็ช่วยในเรื่องของการดูแลผิวเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ตัวนี้นะคะจะมีความแบบทานง่ายกว่า เพราะว่า เขาจะมาในรูปแบบผงนะคะ สามารถผสมกับน้ำได้หรือว่าผสมกับอาหารก็ได้นะคะ ไม่ทำให้รสชาติอาหารเปลี่ยนหรือว่ารสชาติน้ำเปลี่ยนหรือเฟื่อนไปแน่นอนค่ะทุกคน คือสามารถทานได้แบบชิลๆเลยนะคะ ใครที่แบบว่าไม่ชอบทานเม็ดอยากทานแบบผงแบบนี้ก็ได้ค่ะทุกคน มาพูดถึงผลลัพธ์กันบ้างค่ะทุกคนหลังจากที่ได้ทำการทดลองมานะคะ ใครที่ติดตามมานะคะ ตั้งแต่รีวิววิตซีเนี่ยทุกคนจะเห็นเลยว่าพีคเป็นสิวอักเสบเยอะมาก คือพีคจะทานกลูต้าแล้วก็คอลลาเจนตัวนี้ควบคู่กันด้วยนะ พอเริ่มมาทานคู่กัน พี่รู้สึกว่าผิวอะมันจะมีความแบบดูสุขภาพดีขึ้น ดูสุขภาพดีขึ้นตรงไหนรู้ปะ คือพีคอะไม่ค่อยเป็นสิวเว้ยทุกคน คืองงมาก คือแบบอยู่ๆสิวก็แบบขึ้นน้อยลง จากที่แบบว่าตอนนั้นยังเป็นสิวอักเสบอยู่อะ คือสิวพีคขึ้นแบบว่า เม็ดนี้หายเม็ดนี้มาต่อเลยอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แต่พอได้แบบว่ามาลองกินกลูต้าแล้วก็คอลลาเจนของเขานะคะ อาทิตย์หนึ่งอะอาทิตย์แรกเลยนะทุกคนที่ทานไปอะแบบจริงๆจังๆอะ สิวเริ่มแบบลดลง พอเข้าอาทิตย์ที่สองนะคือสิวไม่ขึ้นเลย งงมากแบบสิวไม่ขึ้นเลย อาทิตย์ที่สามนะคะ สิวขึ้นค่ะทุกคนถามว่ามันขึ้นได้ยังไง เพราะว่า พีคเข้าสู่ในช่วงของการที่แบบว่าจะเป็นประจำเดือนนะทุกคน ก็เลยขึ้นมาหนึ่งเม็ดนะคะแม่ คือแค่หนึ่งเม็ดเท่านั้นนะ แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีสิวไหนขึ้นอีกเลย คือแบบ มันเลิศมาก รู้สึกว่าผิวมันแข็งแรงขึ้นน่ะ คืออยากแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าไปเล่นสงกรานต์มาเออเนี่ยทุกคน หลังสงกรานต์แล้วรู้สึกว่าหน้าพัง แบบว่าไปเจอแป้งแบบแล้วหน้าแพ้อะไรเงี้ย อยากแนะนำตัวนี้นะคะ ในเรื่องของการดูแลผิวแนะนำเลยจ้ะ ทานคู่กับกูต้าคือเลิศมากแม่ และอีกอย่างนะคะที่อยากจะพูดถึงเลยคือในเรื่องของความแบบเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนี่ อันนี้คือเรื่องจริงเลย พี่รู้สึกว่าช่วงนี้คือหน้าฉ่ำมากแม่ดูดิ และยิ่งแบบว่าทานก่อนนอนนะทุกคน ตื่นเช้ามาคือแบบผิวคือดีงามมากทุกคน ฟินิชผิวคือจะเป็นแบบ โอ้โห ดูแบบสุขภาพดีจริงๆ เออ อันนี้คือแบบไม่อวยเลยนะแม่ อันนี้ไม่อวย เพราะว่าซื้อทานเองจ้า ไม่อวยนะจ๊ะ เออ แต่มันคือเรื่องจริง คือตื่นเช้ามาทุกคนจะเห็นเลยว่าแบบ ผิวจะมีความฉ่ำดูแบบ อุ้ยสวยอะแม่ จริงๆ พีคอาจจะไม่ได้มีภาพ before after ให้ดูอะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราทานไปแล้ว แล้วมันแบบได้ผลจริงๆ ถามว่าหมดนี้ซื้ออีกไหม ก็ซื้อนะทุกคน มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเราออกไปข้างนอกใช่ไหม แล้วเราไม่ได้พกตัวนี้ไปลืม พีก็ไปซื้อที่เซเว่นอีกนะ เพราะว่าพีรู้สึกว่ามันทานแบบแล้วมันแบบดีอะ สิวไม่ขึ้นดีอะ พีชอบ เออ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่วัตสันแล้วก็เซเว่นนะคะ มีขายเลยค่ะทุกคน แต่ถ้าใครที่อยากจะช็อปออนไลน์นะคะ เดี๋ยวพีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่สงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะว่าแบบ เฮ้ยอยากรู้ในส่วนของตรงนี้ว่าแบบเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ แต่สำหรับพีนะคะพีก็พูดในส่วนที่พีแบบว่ารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคนบ๊ายบาย